สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตต้นเงาะกันนะครับ ก็ได้ผมได้เพาะต้นเงาะไว้นะครับ ก็ลงพร้อมกันนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เม็ดทุเรียนนะครับ ไม่เกิดนะครับ น่าจะไม่เกิดแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นเงาะนะครับ ใส่กระถางไว้ก็ สวยงามครับดีใจครับ ผมไม่เคยแต่ ปลูกต้นเงาะนะครับพอปลูกขึ้นนะครับ ก็ดีใจนะครับ มีอยู่4ใบนะครับเมื่อเวลาครบ1เดือนนะครับ1เดือนได้4ใบครับ มีปลูกเพาะไว้หลายต้นนะครับ ก็นี่ต้นหนึ่งฮะก็4ใบเหมือนกันนะครับ เป็นเงาะนะครับ ปลูกพร้อมเม็ดทุเรียนกัน เม็ดทุเรียนก็ยังไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดน่าจะไม่เกิดเลยนะครับ <laughs> เพราะ นะ อันที่เกิดก็มีนะครับ อันนี้ไม่เกิดนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็4ใบครับ เป็น เงาะโรงเรียนนะครับ ดีใจมากครับ แต่ว่าใบหงิกๆงอๆนิดนึงนะครับ อันนั้นก็นี่นะฮะ4ใบนะครับ4ใบ นะครับ เป็น เงาะนะครับ ต้นเงาะ4ใบครับนี่ ครับ4ใบมีต้นเงาะนะครับ ก็ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ก็ดีใจมากเพราะ <laughs> เป็นอะไรที่ผมเพิ่งเคยทดลองปลูกนะครับ มีคนเขาบอกว่ามันเพาะไม่ยากครับ ตอนเกิดเนี่ยจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะตายตอนโตนะครับ หรือว่าเกิดขึ้นมาไม่จะออกลูกนะครับ ไม่ออกจับดอกออกลูกนะครับ นะออกดอกจับลูกนะครับไม่ออกดอก เดี๋ยวค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ผมไม่มีความรู้เชิงเกษตรนะครับ ก็ลองเพาะดูนะครับ เป็นต้นเงาะโรงเรียนนะครับ ที่อายุนะ1เดือนนะครับ เพาะมาประมาณ4ต้นนะครับ ลองเพาะดูนะครับ ที่เหลือที่ซื้อมาผมก็หว่านออกไปเลยนะครับ ไม่เกิดนะครับ หว่านออกไปนี่เพาะนะครับเกิดนะครับ เอาละครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ